ไว้ไอ้อ้วนมา
Request backup.
อ่าไม่ตุย อะไรนะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
จริง ๆแล้วเลน ที่เล่น เด่นที่สุดคือนักยิงกับนักสู้นะ
Smash them!
แต่
All troops deployed!
อย่างที่บอกเล่นได้ทุกตำแหน่งสุดยอด สังคมต้องการคนแบบ
Morgan, get the tub ready.
นี้ทำได้ทุก อย่าง
Need to take a hot bath when I get home.
ผมขอเล่นด้วยได้ไหมได้ค่ะ เดี๋ยวรอตาหน้านะ สบายดีอ่านไม่ออก ฉันอ่านลาวไม่ออกทุกคน ฉันอ่านไม่ออก อ่ะ
I hope you don't get tired of seeing me.
ฉัน อ่าน ฉันเดาไม่ค่อยออกอ่ะ มันก็คล้ายๆภาษาไทยแหละแต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉัน อ่านถูกไหมอ่ะ
Enemy taking purple.
มันก็อ่านผิดมากเลย
First blood.
ว้ายระวังนะ นี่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  ว้าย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  น่าจะยากแน่เลย อู้ลงมามา อู้อู้มาสิ มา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  มาเลยมา
Good game.
ได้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 อุ้ยสวย สวยมาก
Winner, winner, chicken.
ฮะ ได้ได้ได้อีกตัว เย้
An enemy has
สวยยอด เก่งมากค่ะ เก่งมาก
Request backup.
กลับก่อนนะกลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่ กลับก่อนนะ
This girl right here dresses to kill.
ตอนนี้จะสามพันแล้วมันเร็วจังเร็วตรงไหน
Literally.
ช่วงนี้ช้ามากเพราะว่าฉันไม่ค่อยได้ไลฟ์ถ้าฉันไลฟ์ป่านนี้น่าจะสามพันสองไปแล้วเธอ ใช่ ไปตบแม่เพื่อหาเงินมาตบ <laughs> ไม่เอาอย่าหาทำ ขอเล่นด้วยครับพี่ เดี๋ยวรอตาหน้านะเดี๋ยวหลีห้องให้เว้ยเดี๋ยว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  แป๊บนึงนะ
Has been slain.
ไหนแน่ ไว้ อ้า
Slain.
ไม่ทันน่ะ น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนปืน เวเฟอร์นี่น่าสนใจเพราะหมอให้หาเวย์โปรตีนกิน อุ้ยจริงเหรอ
Going full steam.
<coughs> มา
Enemy has been slain.
มาซื้อซื้อในไลฟ์ฉันพรุ่งนี้
Ally has slain the turtle.
มีสิทธิพิเศษลดราคา แล้วก็มีมีของขวัญให้ด้วย ต้องมาซื้อ แล้วมันถูกด้วยนะมันไม่แพงนะ ใช่ แต่ว่าฉันไม่อยากแนะนำตอนนี้ให้หมดอ่ะ ถ้าแนะนำตอนนี้ให้หมดเอาแล้ว เดี๋ยววันที่สิบหกฉันไม่มีอะไรจะแนะนำพวกเธอ จริงปะ จริง มันเหมาะกับสำหรับคนออกกำลังกายแต่ว่าถ้าน้องตะวันฉันอาจจะไม่แนะนำนะ
Initiate retreat. Hey there.
เพราะว่ามันสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก
Runner, Nibiru,
แต่ไม่ใช่สำหรับ
Wesker,
คนที่เพิ่มน้ำหนัก
and Bennett.
ไม่เหมือนกันก็เลยไม่แนะนำว่าถ้าน้องตะวันเป็นคนจะเพิ่มน้ำหนักอ่ะไม่แนะนำกินตัวนี้ ใช่ เพราะว่ามันมันทำให้อิ่มท้องนานขึ้นอะไรพวกเนี้ยเก็ตปะ
Ult is not you have slain an enemy.
ว้าย ตุยไปเลยค่ะ ไม่แนะนำเลย แต่ถ้าน้องตะวันแบบอยากลดน้ำหนักอะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะแบบตอบโจทย์ เลย
Has been slain.
<laughs> แล้วรู้ว่าตอนในไลฟ์อ่ะไม่สามารถพูดคำเหล่านี้ได้นะโดนแบนไม่สามารถพูดว่ามันสามารถลดน้ำหนักได้ สามารถช่วยการเผาผลาญหรือว่า เพราะว่ามันมองว่ามันเป็นโฆษณาเกินจริงอ่ะว้ายใช่ไม่ได้เลยโอ้เฮ้ยฉันไปก่อนนะโอ้เลิศลงมากเลยพรุ่งนี้หรือวันที่สิบหกวันที่สิบหกพรุ่งนี้ยังไม่ไล
Beatrix, Beatrix everywhere.
ฟ์ใจเย็น ใจเย็นพรุ่งนี้ยังไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้ยังพรุ่งวันนี้สองพรุ่งนี้สองวันที่สิบหกเอาจริง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาโอเคกับฉันอะเดือนหน้าฉันก็จะได้ไลฟ์ทั้งเดือนเลย ใช่แล้ว
An enemy has been slain.
อะไร นะ พี่เปลี่ยนปืน กลายกลายเป็นลูกซองไว้นะเผื่อเขาได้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 เลยค่ะ
Enemy has been slain.
ลูกซองดีกว่าเหรอ ลูกซองคือรูปแบบไหนวะ อันนี้ปะอ่ะ อันนี้ เย้ใช่แล้ว ถูกต้อง จริง โอเค
Ult is not ready.
ไว้ไอ้อ้วนมา
Request backup.
อ่าไม่ตุยอ่ะอ่ะ
Enemy battle spell on Killing spree.
ว้าย โดนดึงอ่ะ ไม่รอดล่ะสวัสดีค่ะพี่นัตเตอร์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะ มันดีกว่าเรื่อง damage ครับ แต่ข้อเสียคือมัน ช้าช้า
Your team destroyed a turret.
เมื่อกี้อ่ะ
It requires some extra efforts to be the protagonist.
ยิง พอดี ลูกซองไม่มีอ่ะ ไม่ก็น่าจะฆ่าได้เลยแล้วก็ไม่ตุยเลย แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน เถอะ
On my way. Our turret has been destroyed.
พี่โคตรตื่นเลยครับ ตื่น ตื่นมาก ถ้าไม่ตื่น
An ally has slain the turtle.
นะ เล่นไม่ออกแน่ ตุย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสไลด์
If sheer words could break you, what cannot?
ใช่ นี่เรียบร้อยคุณพี่
An enemy. Killing spree.
เอาป้อมค่ะเอาป้อมตีป้อมนะจ๊ะ
Ally has been double kill.
ไว้
Has been destroyed.
หรือว่าเอาลูกซองตีป้อมจะดีกว่า มันดีกว่าเรื่อง damage ครับ แต่ข้อเสียคืออ๋ออันนี้อ่านแล้วนี่ว่ะ
Locked and loaded.
<laughs> ชอบอ่านคอมเมนต์
Bang bang.
ซ้ำอะลืม ลืมตัว ตีป้อมค่ะตีป้อม มาละค่ะ
Your team destroyed a turret.
ตุ้ม
You have slain an enemy.
นี่ combo
Has been destroyed.
ฮัลโหลฮัลโหล မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ Nice to meet you.
Always on the winning side.
How how are you today? Is good? Is okay? วันนี้กินข้าวมาแล้วเฮ้อ
Slain. Double kill.
น่าจะได้กินหลังเลิกไลฟ์กินไปแล้วก็ท่องท่องที่ต้องขายของไป ยังไม่ได้กินเลย ใช่ พยายามสู้ชีวิตอยู่ สู้ชีวิต ต้องสู้ชีวิตค่ะ
Your team destroyed a turret.
อะไรอ่าโดนแย่งอ่ะ ไม่เป็นไร เกือบละ <laughs> มีการส่งสติกเกอร์เยาะเย้ยฉันด้วยนะโคตรเลิศระวังนะ ระวังนะ โอ้ไม่โดน
Always one generation ahead of you.
ไม้แรงมากเลย กลับก่อนนะกลับก่อน ยากยากอะไรนะ I'm fine โอเค
The enemy has slain the kill. Double kill.
โอเคเรียบร้อย <laughs> ลาก่อน
Your team destroyed a turret.
ถ้าพี่เล่นปืน snipe ได้มันแรงกว่าปืนลูกซองอีกแถมระยะไกลโหแต่มันมันยากนะแต่ว่าเหมาะกับเล่นแบบนี้แหละ ใช่ เหมาะกับเหมาะกับเล่นอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ลดละ ขอบคุณที่กดไลค์เอ้ยกดอ้าวมีนเป็นไงบ้าง งานฉันเยอะมากเลยอ่ะช่วงที่ผ่านมา
Turret has been destroyed.
คิดถึงคิดถึงเป็นไงบ้างสบายดีไหม สบายดีบอสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะแต่วันที่สิบหกฉันก็ไลฟ์สดขายของ ตอนนี้เป็นรับบทเป็นแม่ค้าแล้วค่ะ ใช่ทำหลายอย่าง ต้องลองดู จะได้เก็บประสบการณ์ไว้เยอะๆเนาะโอ้ระวังนะ จริง เฮ้ยทำไมป้อมบนฉันแบบยับขนาดนั้นนางงอะ สบายดีจ้างานเยอะเหมือนกันเลยแต่เงินเยอะตามเว้ยแต่ฉันเงินไม่เยอะตามมาดิ <laughs> งานฉันเยอะแต่ว่าเงินไม่เพิ่มเลยกูงง กูจะกรี๊ด เงินไม่เพิ่มเลยสักนิดหนึ่ง ไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ happy โม เอ็ม โอ โมสวัสดีค่ะคุณโม เฮ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะขอบคุณมากมากค่ะ อ้าวใช่ประเทศไทยเนาะ you know ก็ feel feel นี้แหละ งานเยอะขึ้นไม่เท่ากับว่าเงินจะได้มากขึ้นนะคะ ของเท่าเดิม feel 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 จอย เรียบร้อย เฮ้ยเอาหลอดปะไม่น่าทันไม่เป็นไร ใช่ งานเยอะแต่เงินเท่าเดิมยกเว้นได้ค่าสอนพิเศษ
Always on the winning side.
ได้ต่างหากเออเหมือนกัน <laughs> ยกเว้นไปรับงานจ็อบข้างนอกเอา ไม่ไม่ไม่ได้มากขึ้นเลยอ่ะ แต่ก็ช่างเหอะชีวิตเนาะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
Learn to accept people for who they are.
ได้อยู่สู้ได้อยู่ เฮ้ thank you ขอบคุณที่ฮิวให้ด้วยนะ ไออ้วนมา
Locked and loaded.
ไว้
Bang, bang.
อู ตีตีหลอกได้ ได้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 
Kill.
ไม่ทันแน่เลยอ่ะ เร็วอ่ะ ปะ
Killing spree. Your team destroyed a turret.
<laughs> คือยิงแรงมากเลยอะบาซูก้า มันยิงทีสองทีมันก็ตุยละงง ตุยเร็วมากฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันต้องไลฟ์สี่ชั่วโมงขายของนี่ energy ฉันจะ ฉันจะ drop ไหมจนถึงสุดท้าย ไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มอะ <laughs> เต้น มีคนซื้อปุ๊บเต้นหนึ่งที มีคนซื้อปุ๊บเต้นหนึ่งที ไว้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  ระวังนะ โอเค วันไหนนะเดี๋ยวว่ามีแวะมาวันที่สิบหกค่ะ วันที่สิบหกเป็นวัน เอ่อ วันอะไรวะ วันพฤหัส ใช่แวะมาได้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะ